ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ผู้รับการประเมิน นายไพศาล คำศรี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้าน Pudniam ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้าน Pudniam ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลสำโรงพลัน อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จัดการศึกษาในระดับปฐมวัย ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ข้อมูลนักเรียน มีนักเรียนทั้งหมด 59 คน แบ่งเป็นชั้นอนุบาล 1-3 จำนวน 19 คน และชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 40 คน ข้อมูลบุคลากร มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 11 คน รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน รอบการประเมินครั้งที่ 1 ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้ริเริ่ม พัฒนา และมีการประชุมครูวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ส่งเสริมให้ครูพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษาครบทั้ง 4 งาน คือ ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านบริหารทั่วไป มีการริเริ่ม พัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้า มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีการกำหนดนโยบายเชิงรุกในการริเริ่ม พัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้ริเริ่ม พัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา การเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้า มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ มีทักษะ ส่วนที่ 2 ผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ข้าพเจ้าได้นำเสนอประเด็นท้าทายไว้ 2 เรื่องคือ เรื่องที่ 1 ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาคุณภาพการศึกษาอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็นของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 โรงเรียนบ้าน Pudniam 1. การเตรียมการ มีการวิเคราะห์ปัญหา สำรวจและวิเคราะห์สภาพปัจจุบันของนักเรียนในด้านการอ่าน การเขียน และการคิดเลข แล้วจัดทำฐานข้อมูลผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 2. การจัดการเรียนการสอน โดยการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ สร้างสื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับบริบทของนักเรียน 3. การติดตามและประเมินผล มีการวัดผลสัมฤทธิ์โดยใช้แบบประเมินมาตรฐาน และแบบประเมินที่ออกแบบเฉพาะบริบทโรงเรียน 4. การส่งเสริมการมีส่วนร่วม สร้างเครือข่ายการเรียนรู้ เชิญผู้ปกครองและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ 5. การพัฒนาต่อเนื่อง มีการจัดทำแผนพัฒนาต่อเนื่อง นำข้อเสนอแนะจากการประเมินมาปรับปรุงแผนการเรียนการสอนในปีต่อไป เรื่องที่ 2 ประเด็นท้าทายเรื่อง การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI ยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้าน Pudniam ได้ดำเนินการบริหารจัดการศึกษาดังนี้ 1. พัฒนาศักยภาพครู โดยการจัดอบรมและพัฒนาทักษะของครูเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและ AI ในการเรียนการสอน 2. สร้างแผนการเรียนรู้ที่ใช้ AI 3. จัดหาและพัฒนาทรัพยากรเทคโนโลยี เพิ่มดีไว้ดิจิทัล ขอรับการสนับสนุนจากองค์กรภายนอก หรือหน่วยงานราชการ 4. การสร้างเครือข่ายความร่วมมือ เชื่อมโยงกับชุมชนและผู้ปกครองสร้างกลุ่มสื่อสารออนไลน์ 5. ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วย AI และกิจกรรมเสริมการใช้ AI สร้างแรงจูงใจ ใช้แอปพลิเคชันที่มีเกมหรือแบบฝึกหัดแบบโต้ตอบที่ช่วยเพิ่มความสนุกในการเรียน 6. การติดตามและประเมินผล จัดระบบการประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียนทั้งแบบรายบุคคลและภาพรวม ผลลัพธ์ที่เกิดการพัฒนา ตามประเด็นท้าทายทั้งสองประเด็น ส่งผลให้การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนอาทีปีการศึกษา 2567 พบว่ามีค่าเฉลี่ยร้อยละ 77.55 ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับปีการศึกษา 2566 มีค่าเฉลี่ยร้อยละ 78.75 พบว่ามีค่าเฉลี่ยต่ำกว่าร้อยละ 1.21 และพบว่าการอ่านออกเสียงสูงขึ้น ซึ่งการอ่านรู้เรื่องต่ำลง ต้องวิเคราะห์หาสาเหตุ และทำการพัฒนาในปีต่อไป ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ปีการศึกษา 2567 ไม่เป็นทางการ พบว่าค่าเฉลี่ยทั้งสองด้าน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ 69.00 ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับปีการศึกษา 2566 มีค่าเฉลี่ยร้อยละ 55.35 พบว่ามีค่าเฉลี่ยสูงขึ้นร้อยละ 13.65 และมีแนวโน้มสูงขึ้นทุกๆ ปี ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET ปีการศึกษา 2567 เมื่อเปรียบเทียบกับระดับประเทศ พบว่าผลการทดสอบของโรงเรียนวิชาภาษาไทย ต่ำกว่าระดับประเทศร้อยละ 2.08 นักเรียนมีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศจำนวน 2 คน คุณภาพระดับปรับปรุงและควรพัฒนาเพิ่มขึ้น หลักการใช้ภาษาไทย วิชาภาษาอังกฤษ ต่ำกว่าระดับประเทศร้อยละ 2.19 นักเรียนมีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศจำนวน 1 คน คุณภาพระดับปรับปรุง และควรพัฒนาเพิ่มขึ้น ภาษาเพื่อการสื่อสาร ภาษาและวัฒนธรรม ภาษาและความสัมพันธ์ วิชาคณิตศาสตร์ สูงกว่าระดับประเทศร้อยละ 7.47 นักเรียนมีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศจำนวน 3 คน คุณภาพระดับดีเยี่ยม จำนวนและพีชคณิต คุณภาพระดับปรับปรุง และควรพัฒนาเพิ่มขึ้น การวัดและเรขาคณิต สถิติและความน่าจะเป็น วิชาวิทยาศาสตร์ ต่ำกว่าระดับประเทศร้อยละ 9.00 นักเรียนมีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศจำนวน 1 คน คุณภาพระดับปรับปรุง และควรพัฒนาเพิ่มขึ้น นิเวศวิทยา การดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต พันธุกรรม และระบบโลก ผลการเปรียบเทียบคะแนนก่อนเรียนต่อหลังเรียน วิชาภาษาไทย โครงการพัฒนาการอ่านออก เขียนได้ และคิดเลขเป็นขี่ตั๊กแตนจับช้างปีการศึกษา 2567 ชั้นป. 1 ต่อ 6 มีคะแนนเฉลี่ยก่อนเรียน 44.78 หลังเรียน 68.39 เพิ่มสูงขึ้น เฉลี่ยร้อยละ 23.61 ผลการเปรียบเทียบคะแนนก่อนเรียนต่อหลังเรียน วิชาคณิตศาสตร์ โครงการพัฒนาการอ่านออก เขียนได้ และคิดเลขเป็นขี่ตั๊กแตนจับช้างปีการศึกษา 2567 ชั้นป. 1 ต่อ 6 มีคะแนนเฉลี่ยก่อนเรียน 2.94 หลังเรียน 68.62 เพิ่มสูงขึ้น เฉลี่ยร้อยละ 35.68 ผลการตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ด้านความปลอดภัย เสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด ติดตั้งกล้องวงจรปิด และสัญญาณเตือนภัยในสถานศึกษา CS ด้านโอกาส เพิ่มโอกาส และสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา การมอบทุนการศึกษากสศและทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนการประสานงานกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ด้านคุณภาพ ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา และปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ด้านประสิทธิภาพ ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI ยกระดับคุณภาพการศึกษา ขอขอบคุณ คณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่าน สวัสดีครับ